สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักทุกท่านทุกคนในช่วงเช้ากันด้วยนะครับ ลิเวอร์พูลไม่ควรแพ้ครับอาร์เนสล็อตครับโอดว่าผู้ตัดสินเมินแจกใบแดงมาร์คเกฮีนะครับก็ เมื่อคืนนี้ประเด็นก็ถือว่าสุดยอดนะ อาร์เนสล็อตครับกุนซือลิเวอร์พูลวิจารณ์ผู้ตัดสินไม่ทำงานตัวเองนะจังหวะมาร์คเกฮีแนวรับคู่แข่งคือแมนซิตี้เนี่ยฟาวขัดขวางโอกาสทำประตูพร้อมชี้เป็นอีกครั้งที่ทีมได้ผลลัพธ์ที่ไม่สมควรหลังแพ้แมนซิตี้คาบ้าน สองหนึ่ง หงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยนำก่อนนะครับโดนแซงแล้วทดเจ็บแบบแมนซิตี้ส่งลูกตรงตัวข่ายเพิ่มครับแต่ เครกพอลสันนะผู้ตัดสินในสนามครับดูจอริบคืนเปลี่ยนเป็นฟรีคิกพร้อมให้ใบแดงโดมินิกสบอสไลข้อหาฟาวตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้สล็อตครับพบสื่อหลังแข่งดูถามถึงใบแดงลูกทีมครับแล้วให้คำตอบอ้างจังหวะเกฮีเนี่ยโดนใบเหลืองโดยฟาวใส่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ขนาดสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ตอนนาที หกสิบแปด ฉะนั้นของสล็อตบอกว่า ใบแดงดอมไม่ใช่จังหวะที่เราควรพูดถึงบางทีเขาควรปล่อยให้เป็นประตูแต่นั่นคือกฎที่เราต้องยอมรับ หากมีจังหวะที่เราควรพูดถึงมันคือการตอนมันคือตอนที่โมซาลาห์กำลังหลุดไปดวลกับผู้รักษาประตูแล้วโดนมาร์คเกฮีดึงเสื้อ ทุกคนที่เคยมาเล่นสนามนี้ตลอดแปดปีหลังเนี่ยต่างรู้ว่าหากโมซาลาห์ได้หลุดไปในตำแหน่งนั้นมันจะเป็นสกอร์ ดังนั้นเกฮีขัดขวางโอกาสทำประตูแต่เป็นอีกครั้งที่ผู้ตัดสินไม่เป่าเข้าทางเรา พวกเขาต้องทำหน้าที่ของตัวเองหากถามร้อยคนในองค์กรขององค์กรผู้ตัดสินอังกฤษเนี่ย จะมีแค่ยี่สิบคนที่บอกว่ามันไม่ใช่ใบแดง ความไม่แพ้ที่แอนฟิลด์เนี่ยทำให้ลิเวอร์พูลจมอันดับหกพรีเมียร์ลีกครับตามหลัง top four ห้าแต้มนะแล้วก็สล็อตพูดต่อถึงรูปเกมบอกว่า อย่างที่เคยเห็นมาตลอดหลายปีนะมันเป็นเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับซิตี้ที่ยอดเยี่ยมอีกนัดแต่วันนี้ผลลัพธ์น่าผิดหวังมากครึ่งแรกซิตี้เนี่ยเป็นทีมที่ดีกว่าโดยไม่ได้สร้างโอกาสจะแจ้งมากเท่าไหร่ครึ่งหลังตรงกันข้ามเราเล่นได้น่าประทับใจแล้วก็มีช่วงเวลาที่ดีหลายครั้ง เราขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ และแทบไม่เปิดโอกาสอะไรให้คู่แข่งจนตอนใกล้จบลูกครอสแฉลบตกไปเข้าทางของพวกเขาแล้วเป็นสกอร์เป็น หนึ่งหนึ่ง แบรนโดซิวาอ่านจังหวะแล้วก็จบสกอร์ได้ดีเราแทบจะคุ้นเคยกับการเสียประตูช่วงทดเจ็บและวันนี้ก็เกิดขึ้นอีกครั้งแน่นอนเรายังเห็นเรื่องดีครึ่งหลังเรา pressing สูงและเล่นฟุตบอลที่ดีมากเราพัฒนาขึ้นจากเมื่อ สามถึงสี่ เดือนก่อนอย่างชัดเจนแต่เราต้องพัฒนาผลการแข่งขันปีนี้มีหลายครั้งที่ผมคิดว่าเราไม่ได้ในสิ่งที่เราควรจะเป็นและเกมนี้ก็เช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของสล็อตนะ ส่วนจากด้านของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเชิดชูแบรนโดซิวาผู้นำทางแซงดับลิเวอร์พูลนะครับ เป๊ปเนี่ยยกความดีความชอบให้กับแบรนโดซิวามิดฟิลด์กัปตันทีมคือผู้นำครับผู้นำทางเลยแหละให้กับทีมเนี่ยแซงคว้าชัยเหนือลิเวอร์พูลนะครับ แมนซิตี้เนี่ยโดนนาที เจ็ดสิบห้า แต่แบรนโดซิวาผลิตสกอร์ตีเสมอก่อนเออร์ลิงฮาแลนด์ครับสังหารจุดโทษบุกคว้าสามแต้ม เป๊ปให้สัมภาษณ์หลังแข่งพูดถึงแบรนโดเป๊ปบอกว่า ผู้เล่นที่น่าทึ่งช่วยนำทางให้เราชนะเกมนี้นั่นก็คือแบรโดซิวาเขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของโลกฟุตบอลเลยก็ว่าได้ ผู้เล่นทุกคนรวมถึงผมเดินตามเขาแบรโดให้ความสำคัญกับทีมก่อนตัวเองเขาทำสิ่งต่างๆเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับทีม แบรโดซิวายิงประตูแรกจากแอสซิสต์ของเออร์ลิงฮาแลนด์และยังเป็นการจ่ายบอลให้นูเนสเข้าไปเรียกจุดโทษ เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสาม ที่แมนซิตี้เนี่ยบุกมาคว้าชัยต่อหน้าแฟนบอลในสนามแอนฟิลด์และผลสกอร์เนี่ยช่วยรักษาระยะห่างอาร์เซนอลจากฝูงหกแต้ม เป๊ปก็บอกต่อบอกว่า ครึ่งแรกเรายอดเยี่ยมแต่มีหลายครั้งที่ไม่นิ่งพอในพื้นที่สุดท้ายเราต้องตัดสินใจให้ดีขึ้นในเขตโทษ ครึ่งหลังเรารู้ว่าลิเวอร์พูลจะเพิ่มความกดดันให้เราเราได้บอลแล้วก็เสียคืนไปเร็วขึ้น เอ่อเราปล่อยให้แฟนบอลเข้ามามีส่วนร่วมกับเกมต้องชื่นชมโซบอสไลเขาคือผู้เล่นที่ดีมากและลูกฟรีคิกวันนี้ ก็เหมือนที่เขาเคยทำได้ในเกมกับอาร์เซนอลในที่สุดเราก็ชนะที่แอนฟิลด์การมาที่นี่คือเรื่องยากเสมอผมมีความสุขกับลูกทีมมาก อันนี้ก็คือการเปิดใจของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับเชิดชูแบรโดซิวาผู้นำทางแซงดับลิเวอร์พูลนะฮะ ทางด้านของโคพาเมอร์นะครับซันเชสชี้ว่าหลังจากนี้พาเมอร์จะดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ โรเบิร์ตซันเชสครับนายด่านของเชลซีเชื่อมั่นในตัวเพื่อนร่วมทีมนะครับว่าหลังจากนี้พาเมอร์ครับจะยิ่งดีขึ้นหลังจากกดแฮตทริกได้ในเกมชนะวูฟแม้ยังไม่ได้ฟิตเต็มร้อย พาเมอร์เนี่ยพลาดการลงเล่นในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลไปแล้วหลายนัดเพราะอาการเจ็บขาหนีบทำให้การลงสนามของเขาต้องเป็นไปอย่างระมัดระวัง อย่างไรก็ตามดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีอย่างพาเมอร์แสดงความยอดเยี่ยมให้เห็นอีกครั้งด้วยการกดแฮตทริกพาเชลซีเอาชนะวูฟไปได้ สามหนึ่ง แล้วโรเบิร์ตซันเชสก็พูดถึงพาเมอร์บอกว่า เขายอดเยี่ยมเลยนะเขายังไม่ได้เต็มร้อยด้วยซ้ำเขาเพิ่งหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วก็ยังกดแฮตทริกได้ เราแฮปปี้มากเราทุกคนทราบว่าเขาเก่งขนาดไหนดังนั้นเนี่ยเขาต้องทำแบบนี้ต่อไปเขามีแต่จะดีขึ้นเรื่อยๆเชลซีทำชัยชนะครั้งนั้นเนี่ยทำให้เชลซีคว้าชัยสี่นัดติดต่อกันในลีกแล้วก็รั้งอันดับห้าก่อกลุ่มลุ้นพื้นที่ ยู ซี แอล ต่อไป นับเป็นชัยชนะอันยอดเยี่ยมเลยนะเราแฮปปี้กับผลการแข่งขันมาก ผมว่าครึ่งแรกนั้นยอดเยี่ยมเลยส่วนครึ่งหลังประตูที่พวกเขาทำได้เนี่ยมาจากจังหวะที่เราอาจจะเลี่ยงได้นั่นเลยปลุกใจให้พวกเขาเนี่ยลุยใส่เราแล้วก็ต้องดิ้นรนเล็กน้อยแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็เก็บชัยชนะได้ดังนั้นเนี่ยผมแฮปปี้มาก นอกจากนี้ครับจากด้านของโรเบิร์ตซันเชสเองยังบอกว่าเป็นเรื่องเยี่ยมเลยที่ได้ร่วมงานกับเลียมโรซิเนียหลังเก็บชัยชนะไปเจ็ดจากเก้าเกมที่คุมทีมทุกรายการนะครับ เป็นเรื่องเยี่ยมเลยนะสไตล์ฟุตบอลของเลียมเป็นเรื่องของการครองบอลแล้วก็เขาเนี่ยมาพร้อมกับทัศนคติที่ดีแล้วก็พลังในแง่บวกแล้วเราก็ enjoy เป็นอย่างมากนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจนะครับของทางโรเบิร์ตซันเชส นายทวารของสิงห์บลูเชลซีนะครับ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับ รอติดตามผลงานในระยะยาวนะฮะ ไปดูข่าวสารของ เคนันยินดิชกันหน่อยครับมาลายูเวนตุสครับประกาศต่อสัญญายินดิชถึงปี สองพันสามสิบ เรียบร้อยนะครับ ยูเวนตุสครับยักษ์ใหญ่แห่งเซเรียอาครับประกาศทางการนะต่อสัญญากับเคนันยินดิชปีกตัวเก่งออกไปจนถึงปี สองพันสามสิบ ชูเสื้อเรียบร้อยสัญญาเดิมของยินดิชเหลือถึงปี สองพันยี่สิบเก้า รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านยูโรต่อปีแต่วันเสาร์ที่ผ่านมามาลายูเวนตุสแถลงเซ็นสัญญาฉบับใหม่อัพค่าเหนื่อยเป็น หก ล้านยูโรต่อปีและจะรับ เจ็ด ล้านยูโรตั้งแต่ฤดูกาลถัดไป นั่นทำให้แข้งตุรกีวัย ยี่สิบ ปีอย่างยินดิชครับกลายเป็นอันดับสองที่รับค่าเหนื่อยมากสุดของทีมรองแค่ดูซานวลาโฮวิชครับ สิบสอง ล้านยูโรต่อปี ฉะนั้นของเคนันยินดิชย้ายมาที่ตูรินเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนถูกดันขึ้นชุดใหญ่ลงสนามไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบห้า นัด ทำ ยี่สิบห้า ประตู สิบเก้า แอสซิสต์ร่วมคว้าแชมป์โคปาอิตาเลีย สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ฤดูกาลนี้เคนานยินดิชกำลังเป็นดาวซัลโวประจำทีมของกุนซืออย่างลูซิโน สปาเลตติด้วยจำนวน เก้า ประตูช่วยรั้งอันดับ สี่ ห่างอินเตอร์จากฝูง สิบ แต้ม ยินดิชเองก็ออกกล่าวหลังจะรดปากกาเซ็นสัญญาใหม่บอกว่า ผมมีความสุขมากที่ได้เซ็นสัญญาใหม่แล้วก็อยู่ในครอบครัวนี้ต่อไป ผมรักสโมสรนี้ผมมั่นใจว่าเราจะได้ทำผลงานที่ยิ่งใหญ่ร่วมกันในอนาคต นะครับอันนี้ก็คือการเปิดใจของเคนานยินดิชนะครับหลังจากที่ ต่อสัญญาใหม่กับยูเวนตุสออกไปจนถึงปี สองพันสามสิบ ฝากอนาคตไว้ในระยะยาวนะครับ อ่ะประมาณนี้ไปก่อนครับพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวอัปเดตพี่น้องฟังแบบต่อเนื่องอัปเดตพี่น้องฟังแบบยาวๆครับ